สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มาตามนัดนะครับ วันนี้ ตามหัวข้อคลิปนะครับ เราจะมารีวิวเจ้านี่ครับ นี่ครับ เก้าอี้แคมปิ้งนะครับ ไซส์เล็กกระทัดรัดนะครับ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท นะครับ ใน Shopee เนาะ แล้วก็เขาบอกว่าสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ลองไปใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาข้างในมันจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับ อ่า มาเริ่ม อันนี้เป็นการรีวิวนะครับ ไม่ได้เป็นการ แกะแกะกล่องนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นนี่ อันนี้น่าจะเป็น ตัวผ้าตัวเบาะนะครับ แล้วก็มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้ มียางรัดหนึ่งเส้น แล้วก็ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่ แล้วตรง ข้างในนี้นะครับ จะเป็นยางยืดเนาะ จะทำให้มันจะทำให้เป็นตัว อ่า เขาเรียกว่ามันเป็นตัวดึงไอ้ตัวอลูมิเนียมนี้เข้ากับ อ่า ล็อกของมันพอดีนะครับ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ซึ่ง ผมนะครับก็เป็นคนที่มีน้ำหนักเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ได้ลองนั่งไปแล้วล่ะครับ ก็สามารถ นั่งได้ เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูเนาะว่า ไอตัวเก้าอี้ที่ ดูเปราะบางตัวนี้นะครับ จะสามารถ รับน้ำหนักผมได้หรือเปล่า ซึ่งผมก็หนัก หนึ่งร้อยสี่ กิโลกรัมนะครับ หนึ่งร้อยสี่ กิโลเนาะ อ่ะ อันนี้ เรียบร้อยนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลองนั่งให้ดูครับ ชึบ สบายครับ นั่งได้สบายโอเคครับ อันนี้ลูกน้อยครับ ไม่คลอดสักที นี่ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ผมจะยกขาให้ดูเนาะ ว่ามันรับน้ำหนักได้จริงนะครับ หนึ่งร้อยสี่กิโลครับ สบายสบาย สำหรับเก้าอี้ตัวนี้เนาะ อ่า อันนี้ก็คือ เป็นการรีวิวนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ผมสั่งมาเป็นรอบที่สองแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะบอกข้อเสียของมันนะครับ ข้อเสียสำหรับเก้าอี้ตัวนี้เนาะ อ่า หนึ่งเลยก็คือนะครับ เก้าอี้ตัวนี้ เวลาพอเรานั่งบ่อยๆเนี่ย เราจะชอบกระแทกตัว กระแทกตัวลงไปนั่งเงี้ยครับ มันจะทำให้ไอ้ตัวผ้าใบตรงนี้ครับ ผ้าใบที่มันเป็นตัวรับน้ำหนักเนี่ย ตอนเรานั่งนะครับ มันขาดนะครับ ตรงนี้นะครับ มันขาด ซึ่งผมมีตัวเดิม เดี๋ยวผมเอาตัวเดิมที่ผมเคยใช้มาให้ดูว่ามันขาดตรงไหนนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเดิมเนาะ ซึ่งรอบนี้ผมสั่งไอ้ตัวใหม่ผมสั่งสีดำนะครับ สีดำมาสองตัวนะครับ อันนี้เอาไว้ก่อน แล้วก็รุ่นนี้ผมสั่งมาเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ สีส้มสองตัว ขาดที่เดียวกันสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปหาไอ้ตัวจุกยางนะครับ จุกยางคล้ายๆกับไอ้ตัวตรงนี้ครับ ตัวฐานรองมันนะแต่ผมว่าจะมาลองลองข้างในผ้าใบนะครับ แล้วก็เสียบไอ้ตัวอลูมิเนียมเข้าไปมันน่าจะพอทำให้ไอ้ตัวผ้าใบตัวนี้ทนขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้เนาะ สีส้ม อันนี้เป็นตัวเดิมของผมนะครับ ที่ซื้อมาคราวก่อน อันนี้ผมบอกเลยว่าจากประสบการณ์ผู้ใช้จริงนะครับ อลูมิเนียมชุดเนี้ยล็อตเนี้ยไม่ใช่ล็อตชุดเนี้ยชุดของมันนะครับ แข็งแรงมากๆ แต่ผ้าใบ ผ้าใบบอกเลยว่ามันรับน้ำหนักได้ มันก็รับได้แต่พอนานไปมันก็เสื่อมประสิทธิภาพของมันไปนะครับ อ่ะ นี้เป็นผ้าใบชุดสีส้มนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูจุดที่มันขาดเนาะ อ่า ตรงนี้ครับ นี่เดี๋ยวผมเอา ให้ดูนะครับ มันขาดเป็นรูไงเลย รูเพราะว่ามันโดนไอ้ตัวเนี้ย ปลายตัวเนี้ย แทงเข้าไปเนาะ แล้วก็บวกกับน้ำหนักของเราครับ ที่เขาเคลมมาว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลรับได้ไหม รับได้ครับ สำหรับตัวอลูมิเนียมชุดนี้ครับ รับได้ดีเลยแหละครับ แต่สำหรับตัวผ้าใบมันเนาะ มันขาดเป็นรูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไงนะครับ อันนี้ถ้าใครรู้วิธีซ่อมนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้จริงๆ อันนี้เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะ นี่นะครับ ครบทั้งสี่มุม นี่ นี่นะครับ นี้ ตัวเดิม นี่ตัวเดิม อันนี้ตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้ และเอออีกอย่างนึงครับ นี่ ผมเอามาใช้กับพื้นที่มันเป็นพื้นห้องผมแอบเอามานั่งนะครับ ทำ มันจึงทำให้ไอ้ตัวจุกยางนี้มันเสียไปนะครับเนี่ย อ่า ตรงนี้นะครับ ก็แต่อลูมิเนียมคือแข็งแรงมากๆ ไม่มีตรงไหนที่มีรอยร้าวหรือว่ารอยหักรอยแตกเลยนะครับ รวมทั้งไอ้ตัวพลาสติกตัวเนี้ย เป็นพลาสติก เอ บี เอส แบบโอ้โหโคตรแข็งแรงอะตัวเนี้ย แต่บอกเลยว่าผ้าใบตัวนี้นี่ครับ พอเรานั่งไปเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยทะลุแน่นอน ทะลุ เดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ไอ้นี่มันจะมาแทงหลังผมหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ครับ มันจะทะลุอยู่แล้วครับเนี่ยนี่นะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า อันนี้คือถ้าใครพอจะรู้วิธีซ่อมหรือว่าอะไรนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมว่าตัวเก้าอี้ตัวโครงตัวอะไรมันก็ยังดีอยู่เนาะนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้แคมปิ้งนะครับ เนาะ สามร้อยกว่าบาทใน Shopee นะครับ ไปหาดูได้นะครับ รับน้ำหนักสรุปเลยก็สรุปเลยแล้วกันก็คือ รับน้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลได้หรือเปล่า ตอบอย่างนี้ดีกว่าว่าได้ สำหรับตัวอลูมิเนียมนะครับ แต่สำหรับตัว ผ้าใบนี่เนาะ ก็มันอาจจะใช้ได้สักระยะหนึ่งนะครับ พอใช้ไปสักระยะหนึ่งมันก็อาจจะทะลุเหมือนที่ผมบอกนะครับ ซึ่งตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองแก้ปัญหาโดยการซื้อจุกยางนะครับ มาลองสวมดูเนาะ มันมันอาจจะยืดอายุการใช้งานได้นะครับ ส่วนเรื่องการซ่อม อันนี้ช่วยช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ไม่รู้จริงๆว่าจะซ่อมยังไงนะครับ จะเย็บก็กลัวมันขาดอีกนะครับ โอเค สรุปก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลรับได้ครับ แต่รับได้ ตามอายุการใช้งานมันเนาะตามราคามันนะครับสามร้อยกว่าบาท ซึ่งผมว่าสำหรับ สายแคมปิ้งที่เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ เหมาะมากเลยตัวนี้นะครับ มันเล็กกระทัดรัดเองนะ เล็กเล็กเล็กมากครับ นี่ครับสองคืบ นิดเดียวน้ำหนักก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ตัวนี้ยัดใส่กระเป๋าเข้าไปก็โอเค สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับคนที่เดินทางด้วยรถยนต์ก็อาจจะอาจจะสามารถพกตัวใหญ่ๆไปได้เนาะ อันนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรรับน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็ ถือว่าตามราคานะครับ แต่ผมสำหรับผมผมว่า มีห้าดาวผมให้สัก สี่ สี่จุดห้าดาว ละกันนะครับ โดนหักคะแนนตรงผ้าใบนะครับ อันนี้คือผ้าใบที่มันขาด ตรงข้างหลังนะครับ เอ๊ะหรือว่าหักคะแนนตรงที่ผม น้ำหนักเยอะ โอเคครับ วันนี้ ก็มารีวิวเก้าอี้แคมปิ้งเนาะ นะครับ ก็ขอ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็ทิ้งไว้ใน คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับทุกคนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา รีวิวอะไรอีกก็ คอยดูแล้วกันนะครับ ว่าผมก็ไม่ อันนี้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับ พอดีผมเพิ่งเริ่ม ทำช่องใหม่เนาะ ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย